เรียบเลยคุณย่าคุณย่าไงปลดล็อกปลดล็อกแล้วคุณย่า รอรอยิงเจียบมึงไปเลยมาเลยกูต่อให้เล่นสิบสองตัวด้วยมาเด้มัตเทวุฒคุณย่ามาแล้วมาแล้วครับผมกดเลขสิบให้คุณย่ามาเด้กดเลขสิบมาเด้กดมาตามหาเม็ดสองครับแมนยู คาเซมิโร่ มาแล้วเม็ดสองพี่รถถังเฮ้ยพี่รถถังยิงฉลับเข้าไปเลยปืนใหญ่ เอาเอาอะวันนี้ดูทรงนะมีเละเละแน่ครับนกนางนวลไบตันเอาเข้าไปครับสองเม็ดแล้วกดสิบแปดให้พี่รถถังมาเด้กดสิบแปดมาเด้กดมาตามหาเม็ดสามครับแมนยูยิงเรียบเลยบ้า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 เอ็มเบอร์โม มาแล้ว เอ็มเบอร์โม มึงยิงอย่างนั้นเลยเหรอวะเสียบเสาเลยไอ้ใช่ต้องชมเชสโก้ด้วยนะน้องชายแม่งให้ดีด้วยก็สวยเลยกดสิบเก้าเอ็มเบอร์โมมาเด้กดสิบเก้ามาเด้กดมาตามหาเม็ดสี่ครับแมนยู เรียบเลยปิดกล่องไปเลยปิดกล่องไปปัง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 เอ็มเบอร์โมเอ็มเบอร์โม รู้จักเอ็มเบอร์โมป่ะรู้จักอ่ะรู้จักอ่ะเอ็มเบอร์โมรู้จักไหม กดอีซ้ายเสียบเสาเข้าไปเลยปิดกล่องไหนขอเสียงเด็กลิเวอร์พูลหน่อยเร็วขอเสียงหน่อยเร็วอยู่ไหนหมดครับ เห็นออกมาโผล่ๆแลบๆพี่หรอเมื่อกี้เห็นมีโผล่นะตอนสามสองเห็นมีโผล่นะ กดสิบเก้าเอ็มมามาเด้กดสิบเก้ามาเด้กดมาจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกดไปสี่เมตร สี่เมล็ดเลยว่ะยะโดเอ็มโมเอ็มโมสุดยอดเอ็มโม สุดยอดสามแต้มใส่เป๋าไอ้นกแดงเนี่ยกูยังตบมาแล้วแล้วภาษาอะไรกับไอ้นกนานวลนี่นกนานวลเหรอกูตบให้เป็นนกนางแอ่นเลยไม่แอ่นธรรมดากูตบหลังแอ่นเลย <laughs> ไหนใครคุณย่าเราปลดล็อกแล้วแล้วเวียดล่ะยังครับ <laughs> แล้วอีกตัวล่ะอีซักก็ยังครับ <laughs> นี่ก่อนเกมใครบอกว่าไบรตันเนี่ยสถิติอย่างนั้นอย่างนี้ไปขุดมานู่นนี่นั่นนะว่าแมนยูอย่างนั้นอย่างนี้นี่อดีตอะมันไม่สำคัญหรอกปัจจุบันเนี่ยแมนยูกดสี่เมตรสี่เมตร <laughs> สี่เมตรไอ้หนูสี่เมตรไม่พอแมนยูขึ้นที่สี่ <laughs> รอๆไปเลย